ไม่ค่อยสนนะคะ
ตัวที่ไม่ดีได้ โดยกรดไลโนเลอิกเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับตัวไขมันที่ไปเกาะอยู่ตามหลอดเลือดให้มันละลายได้
เนี่ยเจ้าสัวไม่สนค่ะ เจ้าสัวมานี่
โดยการทำให้เป็นอิมัลชันแล้วก็คอเลสเตอรอลตัวไม่ดีจะลดคอเลสเตอรอลตัวที่ดีจะเพิ่มขึ้นครับ
มานี่ มานี่เร็ว แม่
ตัวที่สองคือมะรุมหรือมอริงกานะครับมะรุมมีการใช้ในแพทย์แผนโบราณมานานแล้ว
เจ้าสัว
รวมทั้งแพทย์แผนไทยในแผนไทย สามารถขัดขวางการดูดซึมของคอเลสเตอรอลได้ ทั้งคอเลสเตอรอลใหม่และคอเลสเตอรอลเก่า
มาแล้ว
ผลิตภัณฑ์สไปมอร์คือการรวบรวมองค์ความรู้ทั้งสองอันนะครับ
เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยสนค่ะ
จาก แพทย์แผนปัจจุบันวัตถุดิบ
อืม ไม่สนเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม ขนาดตาเจ็บนะ มีไปซื้อยาหยอดตามานะคะ แล้วก็ใช้น้ำเกลือขวดขนาดนี้เลยค่ะ เช็ดนะคะ เช็ดตา พร้อมกับสำลีเช็ดตุ๊กตาโดยตรงนะคะ นี่ตอนนี้ตาก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ นี่อ่าให้ดูลูกตาตาดีขึ้นแล้ว เห็นไหม ตาใสแจ๋ว โอ้โห ตอนมาวันแรกไม่ไหว ขี้ตาเกอะเต็มกลางเลยค่ะ จมูกดำปี หูนี่แบบดำปี ตอนนี้หูไม่มีเลยเห็นปะ นี่หูไม่มีเลยเช็ดหูเรียบร้อย มองละเล็งละเล็งละเล็งเล็ง เล็งเลยค่ะ อันนี้มาหาเองนะคะ คือใช้แฟนออกไปซื้อของนะคะ แล้วก็ไปที่ร้านขายของชำในหมู่บ้าน เขาก็กระโดดขึ้นรถมาเลยนะคะ นี่กระโดดขึ้นรถมาเองเลยค่ะ แล้วก็ นั่งตะกร้ามานะคะ พอมาถึงบ้านก็โอ้โห เราเห็นแล้วก็ผอมมาก มีแต่กระดูก ตอนนี้ก็ยังมีกระดูกอยู่นะ แต่ก็คืออ้วนพองหมดแล้วค่ะ ตัวนี้พองหมดละ แต่ตรงนี้จะเป็นสันกระดูกอยู่ ยังไม่เต็มนะคะ กินข้าวไปนี่ร้องไห้ไปแบบหมู เราเห็นเราก็สงสาร อืมอืมนี่ นี่ นี่ ของเล่นพี่มันนี่นะคะเนี่ย พี่มันนี่ไปไหนไม่รู้ พี่มันนี่ขู่เข้ามาก็ขู่ ขู่เจ้าสัวใหญ่ ดู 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 ไม่ค่อยสนค่ะ นี่แมวตัวผู้นะคะ น่าจะได้ประมาณเกือบเดือนนะคะ ยังไม่เดือนดีเนาะ เดี๋ยวรอครบสามเดือนเดี๋ยวจะพาไปฉีดวัคซีนนะคะ น้องมันนี่ก็เป็นแมวจอเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอามารับเลี้ยงนะคะ นะ เนี่ย อ๋อ นี่ดูดูดูนี่นี่นี่จะคุยขาดโหมด ขาดโหมด จะลงไปไหน เดี๋ยวตก ดูทำดูทำ ดูทำ ดูทำดูทำ ไม่ตาเจ็บอยู่นะคะ เดี๋ยวปิดแฟลชก่อนตาน้องเจ็บอยู่ ตาน้องเจ็บ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ เจ้าสัวมองกล้องเร็ว ไปบอกพี่ไปแล้ว บ๊ายบาย เร็ว บอกพี่เขาก่อนนี่ มองกล้องเร็ว นี่เจ้าสัวมองกล้องเร็ว บอกบ๊ายบาย มาแล้ว นี่ อืม ไปแล้วนะคะ